สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บายสุขสุขคนครับ มามื้อนี้พี่น้อง มากินข้าวแลงพี่น้อง มื้อนี้ แกงผักหวานพี่น้อง ใส่หมึกแดดเดียว ใส่เห็ดบดครับ แซ่บๆ พี่น้อง ผมส้มพี่น้อง ใส่ส้มผักติ้วครับ หลายพี่น้อง หนาวมากมื้อนี้ ฮ้อนเลยพี่น้อง ฮ้อนแฮงเลยมื้อนี้ เบิดมื้อครับ ครับ เห็ดบดกับปลาหมึกครับ แซ่บขนาดครับ ลองดูพี่น้อง สูตรอีสานพี่น้องครับ ปลาหมึกแน่ เห็ดบดแน่ เอาไปพี่น้อง ใส่พริกด้วยไปแล้วครับ นี่ครับ ใส่ผักติ้วพี่น้อง ใส่ผักติ้วอ่อนครับ ใส่หมึกพี่น้อง ใส่เห็ด ตามน้ำลูกโดดครับ โอ้ย มัน แซ่บขนาดครับ ผักลง มะนาวพี่น้อง ม่วนใช่เลยครับ ครับ พี่น้อง แซ่บครับ พี่น้องไปไหนครับ อยู่ครับ อยู่จังหวัดใดครับ ฝากคอมเมนต์ได้ครับพี่น้อง อีสานใต้ออกตกครับ ในประเทศต่างประเทศพี่น้อง เอ้ย ไปอีสานคิดฮอดพี่น้องมาพ้อ โอ้ พอได้มาเห็นครับ กลับมาบ้าน มาลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ผมบ่มีพวกแมงพวกของอยู่ตรงไฮ่ตรงนาพี่น้อง เลยเอาหมึกแดดเดียวใส่แทนครับ มีจักจั่นพี่น้อง โอ้ คักเลยพี่น้อง จักจั่นแมงแคงหมดเลยครับ ยังหาบ่ได้ครับ ม่วนพี่น้อง มันยาวครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องครับ ถ้าบ่สุภาพประการใดครับ พ่อครับพี่น้อง ที่โดนหมดครับ แล้วมือกับ ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องทุกคนนะครับ กับกิริยาท่าทางครับในการกิน ถ้าบ่สุภาพประการใดครับ นะครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ